สวัสดีครับ มาพบกับรายการ EIT Laser Talk
เราเชี่ยวชาญในระดับโลก การในเสิร์ฟกำลังสูงทุกแห่งหน Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg.
นะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำ alignment ของตัว laser นะครับคือในการจัดเรียงทางแสงบางอย่างเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์เช่นตัวเลนส์ตัวกระจกนะครับตัว mirror ตัว iris lens พวกนี้แล้วสมมุติว่าเรามีเลเซอร์ไดโอดใช่ไหมครับเราต้องการที่จะจัดระเบียบทางแสงให้เดินทางไปยังจุดที่เราต้องการนะฮะหรือเลนส์ที่เราต้องการเป็น center เนี่ยในตอนนี้เราจะมาดูเทคนิคครับว่าเราจะทำการ alignment ทำ laser alignment กันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมพร้อมกันเลยครับว่าการทำ alignment ของ laser ไดโอดโดยมีอุปกรณ์เช่นเลนส์ mirror พวกนี้เราจะทำอย่างไรซึ่งโดยมากเนี่ยอุปกรณ์โดยทั่วไปนะครับเราจะมีโต๊ะระดับอันหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเจาะเป็นตัว screw bolt ไว้นะครับที่มีขนาด M6 M8 พวกนี้นะครับด้วยขนาดที่เท่าๆกันอันนี้เป็นโต๊ะระดับที่ทนการสั่นสะเทือนแล้วก็ต้องคีบไว้ที่อุณหภูมินะครับหลังจากนั้นอุปกรณ์ก็เป็นตัว bracket พวกนี้นะครับทีนี้เราลองมาดูสิครับว่าลักษณะของการใช้งานเนี่ยนะครับในการทำ alignment ของ laser เนี่ยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ Thorlabs นะครับโดยคุณบินเนี่ยนะครับก็จะมาทำการสาธิตให้ดูว่าลักษณะการจัด alignment ของ laser เนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้าง ชุดแรกเลยง่ายๆนะครับอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ตัวแรกก็จะเป็นเลเซอร์ไดโอดความยาวคลื่นนะครับ635 นาโนเมตร650 นาโนเมตรก็จะเป็นย่านเลเซอร์สีแดงนะครับมีไม้บรรทัดมีนะฮะชุดปรับเรื่องของเลนส์เรื่องของกระจกนะครับซึ่งในการสาธิตในครั้งนี้นะครับเราใช้เลเซอร์คลาส2นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างในการตั้ง alignment ของตัวเลเซอร์แล้วก็ตัวเลเซอร์ไดโอดเนี่ยจะมี collimator lens ตัวหนึ่งนะครับซึ่งปกติธรรมชาติของเลเซอร์ไดโอดเนี่ยนะครับ635 นาโนเมตรตัวนี้เนี่ย power 1 มิลลิวัตต์เนี่ยนะครับเรา beam เนี่ยเราต้องทำให้เป็น beam ขนานก่อนโดยปกติเนี่ยนะครับตัวเลเซอร์ไดโอดพฤติกรรมของเขาเนี่ยนะครับมันจะ propagation ออกมานะครับจะเป็นลักษณะ propagation beam ออกมาเป็นแนวกว้างนะครับจะเป็น propagation beam ที่เป็นขยายบานออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องดัดทางแสงนะครับหรือปรับทางแสงไปในทิศทางที่เราต้องการบังคับแสงให้เป็นลำขนานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับใช้กระจกกับใช้เลนส์นะครับบังคับทิศทางโดยอาศัยการกดการสะท้อนกดการหักเหนะครับชุดแรกเนี่ยเราติด mounting อย่างนี้ก่อน ซึ่งนะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปในอะแดปเตอร์ซึ่งมีขนาดประมาณ 25 มิล พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ ตัวหัวไนลอนสกรูเนี่ยนะครับเราขันเบาๆเข้าไป แล้วเอาไปเข้ากับตัวเมาส์ kinematic mouse ตัวนี้นะครับเราเรียก kinematic mouse แล้วก็เอาหกเหลี่ยมขันก่อน นะครับ อุปกรณ์จะจัดวางลักษณะนี้ พอเราจัดวางได้ mounting ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราต่อ power supply เรียบร้อยนะครับ เราลอง on laser ดู สิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราเอา ไม้บรรทัดเนี่ยมาวางใกล้ๆ เพื่อวัดระยะก่อนว่าตอนนี้ เลเซอร์ที่เรา setting นะครับมีความสูงอยู่ที่ระยะโดยประมาณในไม้บรรทัดนี่คือ 82 มิลลิเมตร หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเราคำนวณระยะ cavity หรือระยะที่เราจะเอาเลเซอร์ไปปั๊มเนี่ย นะครับ เราก็ ขยายเอาไม้บรรทัดเข้าไปวาง แล้วก็ลองดูครับว่าตัวความสูงของตัวนี้เป็น 82 ไหม ถ้าไม่เราก็ปรับ kinematic mouse ตัวนี้นะครับให้ได้ 82 ลองเทียบดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งว่ามัน ตัว point สีแดงเนี่ยนะครับ ใกล้เคียงกันไหมนะฮะ ซึ่งตัวนี้ลองขยับไปดู แล้วก็เราก็ปรับอีกทีให้มัน จูนให้มันตรงค่ากันนะครับ นะฮะปรับอีกนิดหนึ่งตัวนี้เราก็จะได้แล้วนะครับว่าแสงที่เดินทางเป็นเส้นตรงเนี่ยนะครับบน table เนี่ย ก็จะเดินทางนะครับไปในแนวที่ขนานกับระนาบของโต๊ะ ซึ่งคราวนี้ นะครับในกรณีนี้เนี่ยสมมุติว่า นะครับก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวโต๊ะ กับตัวไม้บรรทัดตัวนี้เราจะดีไซน์เป็น นะครับเป็นรูที่ใส่นะครับสามารถที่จะเป็นรู taper เนี่ยนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะมาเทียบดูได้นะครับว่า ความสูงของ beam นะครับเมื่อเทียบกับความสูงของเลเซอร์จริง ๆ แล้วเนี่ยมีความสูงเท่ากัน หลังจากนั้นนี่เราปรับอีกนิดหนึ่ง นะฮะเราปรับระยะนะครับ เพื่อมาเทียบให้มันใกล้เคียง เอาละครับ คราวนี้เรามาดูแสงในแนวด้านแนวตรงนะครับ อันนี้คือการทำ alignment ในแนวเส้นตรง ก็คือเราเทียบตำแหน่งรู reference นะครับ เทียบรูตำแหน่ง reference เมื่อย้ายมาอยู่ในตำแหน่งน็อตที่อยู่ตำแหน่งที่เป็นใกล้ laser ไดโอดกับ ที่ระยะห่างไกล laser ไดโอดคราวนี้เนี่ยเราได้แล้วนะครับ ตัว laser ไดโอดที่มีเลนส์ collimate เนี่ยนะครับสามารถเดินทางเป็นเส้นตรงได้แล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องปรับแล้วนะครับ นี่ครับ ในกรณีนี้ก็ถือว่า นะฮะเราสามารถที่จะปรับ alignment ในเป็นทางเส้นตรงได้แล้ว ทีนี้เรามาลองทดลองกันดูนะครับ สมมุติว่าเรามี kinematic mounting เนี่ยนะครับ วางจัดเรียงในลักษณะ ที่เรากำลังจะทำดังนี้ แล้วเราจะแปลงทางแสงให้เป็น 90 องศานะครับ เพื่อไปหาจุดที่มีความสูง 82 มิลลิเมตรเหมือนเดิม คราวนี้เรา locate เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ 45 องศา ค่อยๆจัด beam อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ fix ลงไปในตำแหน่ง นี่ครับ ก็คือพอเลนส์45 องศาเนี่ยมุมตกกระทบกับมุมสะท้อนเนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากัน คราวนี้เราใส่นะครับตัวกระจก mirror ที่เป็น 45 องศาอีกรอบหนึ่งวางตำแหน่งลงไป นะครับ ขันหกเหลี่ยมลงไปบนโต๊ะนะครับ เราดูตำแหน่งครับ เพราะว่าแนวเนี่ยในโต๊ะทดลองนะครับ หรือในตัว cavity ของตัว laser ต่างๆ ที่เป็นชนิดไม่ว่าจะเป็นไดโอดแล้วไป coupling สายไฟเบอร์ หรือจะเป็นไดโอดไปปั๊ม solid state ไปปั๊มผลึก นะครับ YAG พวกนี้ก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้ให้เราทำการปรับตั้ง ทีนี้เราใส่ iris lens เข้ามานะครับ iris lens เข้ามา ซึ่งก็จะทำการ นะ รวมแสงเราหักเหด้วยกระจก 2 ตัวกระจก 45 องศานะครับ และผ่าน iris lens ตัวหนึ่งนะครับ ตัวข้างหน้าก็ iris lens ก็จะเป็นรูที่เป็น รูเล็กๆนะครับ แล้วเราจะบังคับ beam ให้เป๊ะเลยก็คือให้ลอดรู iris lens ตัวนี้นะครับ ให้ผ่านตัวรู iris ตัวนี้ออกมา แล้วก็ ให้แสงลอดเข้ามาโดนที่ตำแหน่ง นะครับ 82 มิลลิเมตร ตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคการปรับระบบออปติกในเรื่องของ laser พอเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ point แรกเรามาสังเกตก่อน point ที่1เนี่ย เมื่อมันผ่านกระจก 45 องศา iris lens ตัวแรกเนี่ยจะเห็นว่ายังไม่ทะลุไม่เข้าเป้านะครับ เราปรับที่กระจก 45 ตัวแรก ปรับชิดซ้ายก่อนขึ้นไปอีกนิดนึง เอาละครับ ทะลุ iris ตัวกลางแล้วนะครับ iris lens ตัวกลางแล้วเข้า center แล้วสำหรับตัวแรก นะครับ แสงยิงมาจากตัวหลังนะครับ แต่จะพบว่ามันยังไม่ลอด iris lens ตัวที่ 2 iris lens ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เสมือนกับตัวบังคับให้แสงเนี่ยลอดเรามาปรับ นะครับกระจก 45 ตัวหลังครับนะฮะโดยการหมุน ค่อยๆปรับครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้มันไม่มีแสงที่ iris lens ด้านหลัง เพราะตัวนี้มันถูกบังเอาไว้ นะครับ มันถูกบังเอาไว้ เราแก้โดยการไปปรับกระจก 45 องศาตัวแรกครับ หมุนลงมาก่อนให้ผ่านตัวนี้ แล้วค่อยมาปรับกระจก 45 ตัวที่ 2 นะครับ จนกระทั่งแสงสามารถลอดผ่าน iris lens ทั้ง 2 ตัว แล้วไปเข้าตำแหน่งนะครับ ไปเข้าตำแหน่งความสูงที่ 82 มิลลิเมตร นะครับ อันนี้ก็จะได้ alignment นะครับที่ถูกต้องของการปรับ laser ตัวนี้ ค่อยๆจูนนะครับ ค่อยๆจูน อันนี้เป็นการจูนแสง สามารถมองได้ตาเปล่าได้เพราะเราทดลองกับ laser ไดโอดที่เป็น class 2 เอาละครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับแสงให้เดินทางเป็นเส้นตรงได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องเป็นการฝึกนะครับ เป็นการฝึกโดยการใช้ table ใช้โต๊ะตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปรับ optic ซึ่งการปรับ optic นี้ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญและมีประโยชน์มากนะครับ ในการทำงานต่อไปนะครับ
EIT Lasertechnik, Innovation und Präzision. Wir bringen die Industrie weit voran. Mit